หลายจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้านคุณผู้ชม ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถือเป็นบุคคลสำคัญที่จะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนอยู่ใกล้ชิดประชาชนในระดับพื้นที่นะคะ แล้วก็ได้มีการมอบรางวัลให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านดีเด่นในแต่ละพื้นที่ด้วย เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ ที่หอประชุมอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า การปฏิญาณตนของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุตรดิตถ์ อ่านสารของนายกรัฐมนตรี ซึ่งปีนี้พิเศษที่พระสอนปริยัติวิมลรองเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ได้อัญเชิญคติธรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุตรดิตถ์ ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วย ที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้มอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักปกครองท้องที่ ซึ่งอำเภอเมืองพิจิตรนั้นมีผู้ได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมจำนวนหนึ่งคน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้รับรางวัลหนึ่งคน กำนันและสารวัตรกำนันได้รับรางวัลชั้นสองจำนวนหนึ่งคน และมีผู้รับรางวัลในวันนี้จำนวนห้าคน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เน้นย้ำกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ดูแลช่วยเหลือประชาชนให้ดีที่สุด ในช่วงฤดูฝนนี้ให้เตรียมความพร้อมรับมือมวลน้ำที่จะไหลสู่จังหวัดพิจิตร และเร่งสำรวจแหล่งน้ำคูคลองประตูระบายน้ำให้พร้อมใช้งาน หากประชาชนพบปัญหาให้รีบแจ้งทางส่วนราชการเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านไพบูลย์ ณ บุตรจอมเอง ท่านก็เข้มงวดในเรื่องนี้มาก ท่านอยากให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแม้แต่ภาคท้องถิ่นอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แล้วก็มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากๆนะคะ อย่างกิจกรรมต่างๆที่ท่านเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปอย่างปั่นจักรยานไปเที่ยวชมเที่ยวดูผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดูแลทุกสุขของประชาชนเนี่ยท่านทำมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ